ว่าไปนั่นได้
โอเคโอเค
อันนี้จะพราสบายดีทุกคนอาริต้าสาวผมยาวยินดีต้อนรับอาริต้าสาวผม
อ้าวสามสองหนึ่ง
เอาไหม
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาริต้าสาวผมยาว
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอยเนาะมื้อนี้เฮาสิไปไสมื้อนี้
วันนี้อาริต้าสิไปเลือกเสาสุด
เช้าสุดไปไส
เสาสุดไปขึ้นเฮือนใหม่ของบิ๊กใหญ่สีหาราชเนาะ
โอ้เจ้าสิเช้าบ่บ่ซื้อเอา
บอเสาเอาซื้อเอาให้หยัง
เพราะว่าซื้อเครื่องจะมีลายเลยเนาะ
แม่นเพราะว่า
เช้าเอาเจ้าสิไปเช้าหานได้เลย
เสา อ่าการเสาอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะก็จะเป็นมื้อนี้เฮาไปเสาแล้วก็มื้ออื่นฮะมื้อมื้อใส่ไปงานเนาะแล้วก็มื้อฮื้อแม่ส่งฮ้านคืนถ้าไกลมื้อเพิ่นอาจจะไหลเงินเพิ่มแต่ว่าการเช่าสุดนี่เพิ่นจะมีค่ามัดจำเคยเช่าเคยเช่าสุดที่ว่า
ไปงาน เจ้าเคยเช้าบ่ล่ะ เท่าไดเลย
อาริต้าไป
สุดหนึ่ง
ออกงานหั้นเนาะ สุดแบบพวกอ่าลาตีที่เฮาเคยเช่าหั้นนะ
อืม
คันสมมุติว่าสุดหนึ่งสองแสนแต่ค่ามัดจำนี่ห้าแสน
อืม อืม
เพราะว่าเขาอยากเอาสุดไปเลยเด้
อืม
ว่าสินะ แต่ถ้าไกลมือประมาณสามมือก็ได้บ่เป็นหยังคันอยู่ต่างแขวงหั้นใดแต่ถ้าอยู่นี่เราบ่ฮู้ว่าเท่าใด ก็อาจจะราคาใกล้เคียงกันเขาจะเสาเป็นสุดไหมเนาะ
มื้ออื่นบ่ขึ้นเฮือนมา
แม่นมื้ออื่นก็ขึ้นเฮือนแล้วเราสิไปแวะเอานางน้อยไปเลือก พร้อมกันเนาะเพราะว่ามีสองสาว
จะสิไปหาอันใดแหละเจ้าฮู้แหละหา
นี่หนึ่งฮานี่
จักหาอัน
เฮาฮู้แต่ฮานี่แต่ก็ถามน้อยอีกว่ามีฮานใด
มาเบื้องนี้มันจังบ่แดดออกเออ บ่เป็นหยังเฮ็ดเกาะก็ได้
เฮางามบ่มื้อนี้
งามเจ้าก็งามทุกมื้อหั่นแหละเนาะ
นี่
เอางามทุกมื้อสำหรับข้อยได้
เฮาบ่ได้ อันห้านก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆทางห้องโอ้ยเหลือม เดี๋ยวไปหาน้องน้อยก่อนเพิ่นไปเฮ็ดเล็บแต่ว่าอาริต้ายังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะพาเฮาไปเฮ็ดนำเด้อ
นางน้อยอยู่ไสวะ
สี่แยกไฟแดงห้องขยอมร้านแต่งเล็บ
ทางเบื้องได้เลย ทางพี่ทางชินจังเนาะมันว่าเนาะ
แม่ทางสินจังเพิ่นว่า
แสดงว่าไปผิดทาง
น้องน้อยเพิ่นไปเฮ็ดเล็บไอซีก็ไปล้างรถน้องน้อยก็เลยว่า
โง่รถก็ คำซีไปล้างรถ
มาหับเอาแหน่
ป้าคำซีมีรถใหญ่แล้วเว้ย
<laughs> เฮานี่บ่ล้างบ่เฮานี่
คำซี เอาบ่ล้างดอก
ล้างนะเฮ้ยมันเปื้อนนะ
บ่บ่มื้ออื่นก่อน
ฟูมื้ออื่นก็มื้องาน
เออเนาะ
ก็ต้องล้างมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้
อื่นก็ไปงาน เราจะไปหับอยู่ใช่นี่ฮะ
ไฟแดง
มื้ออื่นก็มื้อขึ้นเฮือนแล้วมื้ออื่นก็เนาะ
ทางไปน่าจะแถวนั้น แต่เราสิไปจักโมง
เฮือนบ่าวบิ๊ก
ไปสัมปัสเซิร์หรือว่าไปแต่ดึกเพราะว่าเราว่าว่า
ไปตั้ง โอ้ เราว่าไปกินงัวมาไวๆเด้อ ตูดได้ลายโลดมันบอก มื้อนี้มันก็บอก
ค่อยๆติล่ะ มีแถวใดปะ
สี่แยกทางไปซินจัง
มันมีหลายห้านติในนี้
หานเห็ดเล็บ ในนี่บักซี บักซีล้างรถอยู่นี่ ตึบตึบตึบหานเห็ดเล็บ
เห็นบ่เมื่อกี้นี้เห็นบ่
หานเห็ดเล็บหานเห็ดเล็บหานเห็ดเล็บ
เบอร์ที่โทรหาอีก เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันนี่บ่แม่นบ่ เพิ่นถ่ายไอซีมาครับไอซีอยู่ตัวหน้านี่บ่แม่นบ่
แอน
สบายดี
เออไหนดูเล็บหน่อยไหน
ทำซีทีมจะไหวนั่นนี่
อีตอน
ดูเล็บหน่อย
ใช้เล็บเจลเบิ้ง
นี่เด็บเจียว
เออปู
โอ้ยคิดว่าปีศาจ
้ ปานแวมไพร์ปาน
คิดว่านางแมว
สวย
แวมไพร์เนาะสาวคือว่าต่อเล็บ
บอเขาบ่มัก
เด้บักสีอยู่นี่นี่เบิ้งนี่ล้างรถอยู่นี่นี่
แม่นติ
อืม
เห็นบ่
ฮะดิ
โมเมนติหุ่นอยู่แคมของเขาอะ อยู่บนทางโค้ง
โอ้ดี
โอ้สุดเจ้าว่ากันได้ได้สะ
ข่อยข่อยบ่ฮู้ว่าเราไปล้างอีไสแล้วมีแต่มาไปล้างโดย
อ่านเสาสุด เอาจากสุด
เจ้าหูเจ้าหูบ่ว่ามีจังหารสาวสุดในปากซีนี่
หูแต่ห้องเขายอมนี่ค่ะ
อ้าวเราก็หูสำคัญนี่แหละแต่ว่าถามเจดอนเขาว่าว่ามีมีสองสองสามห้านนี่แหละ
อยู่ไสสันเราวะ เบิ่งหานี่ก่อน
ฉันกลายมาฉันเห็นมันเหลือน้อยเดียวเนอะ เพราะว่ามัน
เบิ่งถามอีกีก่อน
นี่เด็กอันนี้เขาก็มาสั่งมาเบิ่งแล้วนี่นี่ตัวนี้แล้วนี่
ตัวได้นี่ อันนี้
แม่น นี่หานี้เนาะ
สิจอดอยู่ใช่นี่
ตาคือเรือเท่านี้
เสียงมึงไปเซาอยู่ไส
นี่เนาะฮะ
อยู่แถวของขยอนี่นี่ก็หานี่นี่นี่หานี่เดียวเนาะ นี่เพิ่นก็มาหานี่ นี่
ห้องการบ้าน
โอ้ยยังมีอ่ะเนาะต้องเสาส่งเสาสุด
คาง ของการหวานนี่เห็นป่ะ
อ่ะ อยากให้งามบ่แหละ
ยังให้งามแต่ว่ายากเนาะ
อาริตะอะ
อยากวันไหน
เอาไปเสาห้าเสาเอา
เอาใส่ซื้อบ่แหละ
สุดผู้ชายก็มีบ่
งามมีบ่เสียมันคือบ่มีตัวงาม
ผู้ชายน่ะจะบอกผู้ชายไม่ได้
เออ
นางกิ๊ก
ไอคิดว่ามีได้ผู้ชายก็ได้ยาสับปะ
แน่
นี่เนาะของเฮาก็จะมีทางเขาอยู่บนพุ่นใกล้ๆกัน
ไปใส่สารมันนี่
อีสัก
เอาให้เบิ่งดิว่าการแต่งตัว
บิดคิงบิดข้างอยู่ มันนะเราเนี่ย
เอาทำงานเนาะ
มันหน้าตัวเองแล้ว เสาสุดเสาสิทธิ์เอ้า คือลายแท้ <laughs> เขาวางแผนว่าเขาสิเอาสุดจะไปเลยได้เนี่ย
เดี๋ยววันสั้นแล้วเราก็สิหูแหละ
เออ มันก็มีแต่งามๆได้นี่
งามมาแล้ว
บ่มีอีก
สิ้นก็มีแต่พื้นงาม
อันนี้เขาจะส่งหรือว่าเขาเสาเลย เออเอาไปซัก
สาเฮ็ดยังใส่เลย
ซักเพื่อที่แล้วอีกเนาะ
ๆอ่าต่อ
มันถ้าสมมติโตงามโตให้อีกได้เลยสิเนาะ
อลิต้า
อื่นนี่
หึ
มาไล่ๆเถื่อเด้อ
สุดงามแมันบ่
งามอันนี้เห็นจิเนาะ
งาม
อืม
โอ้พี่เอิญไม่ใช่บ่อีก
เพราะว่าเราต้องได้เอาไปสั่งเนาะเพราะว่ามันถือค่าเครื่องสำอางเนาะของพื้น
บ่มีอีกเนาะ
เปิดได้จักเดือนเลย
บ่มีตัวงามมันเบิดเลย
อืมมาแต่สาขาใด
ฮะ
อ๋อ
บนได้
สาขา
เบิดแล้ว
แล้วนี่ยังเป็น สามารถสาวได้เนาะ มีเบอร์เออ
เอ้า
เบอร์สามสองมีบ่
มีสามสองเลย
บ่มีเลยเขาสาวไปเบิดแหละ
แม่จักหน่อยนี่เครื่องที่เขา อยู่แต่บางตู้
คือสิออกงานมื้ออื่น คือสิบ่ทันเหรอ
จักหน่อยได้เครื่องเขา
แค่มาเครื่องเขาค่ะ
จักหน่อยเครื่องเขา หาเราเอาเครื่องมาส่งอยู่
ปมื้อนี้บ่
แม่
โอ
ประมาณจักโมงนี้เนาะ
้ เบิ่งเบิ่งสุดแล้วเท่าใด
น่าจะว่าอีกจักหน่อย
ค่าเช่าแสนกีบ
อันบอกราคาเขาเนี่ยว่าแจ้งมันประมาณเท่าไหร่
ค่าเช่าแสนซาว
เสื้อหันราคาเริ่มต้นแสนหนึ่งหาแสนหาสินมีแสนหนึ่งกับแสนสาม
ถ้าเป็นสุดสุดนำกันในกระไหลสินต่างหากใส่ต่างหาก
แม่ เครื่องประดับก็มีต่างหาก
การสาวนี่เอาไปได้จากมือ
สามมือ เอ้า เอาสามมือแม่จะได้เอาไป
สามมือ บ่ไหลมือหนักมันบ่
นะ
บ่ไหลบ่ไหลมือมาเอาไปนี่บ่
ไล่เธอเอาไปเลย
หนึ่งมือสองมือสามมือมาส่งเลย
นี่ราคาเว้ย บ่ได้ไปหรอก
อันนี้เดี๋ยวค่ะข้อเบิ่งสามสองนี่แหละสามสอง
ได้เอื่อยดูเป็นสามสอง
เอาไปใส่สามสอง
น้อย
แบบไหน
เบิ้งสิลองเอามาเทียบเบิ้ง
สามสองนี่คนตัวน้อยบ่
สามสองมันคนน้อยมันแบบ
นี่ก็แม่นเลย
ด้วยสามสองคือกัน
เอวกับประมาณซาวซาวหาซาว
โอ้อยากเอาเซ็กซี่อีกโซบาย
นี่กับสามสอง
คำซีสิน้ำลายสิบ่เฮยบ่
บอ เอองามตัวนี้
งามเด้อหาหน่อย นุ่งเลยบ่ต้องซัก
เบิ่งแน่ผู้
อะไรนี่
<laughs> จะขี้ไข่ไปตีเฟือง
บอมันเป็นห้องพื้น
เออตัวนี้งาม
ถ้าใส่โทนสี
มื้อใดได้คันว่าเฮา
คำซีโทรมาเลยบ่
ขาวก็พอแล้ว
มื้ออื่นบ่
แม่คือมือจะเอามามือหน้าตอนแรก
คำซีโทรหาใคร
งานตอนไหนเลย
มืออื่น
จักโมงไป
ตอนเช้า
เศร้าและไป
เออ
และ
เศร้าไป
เขาขึ้นเฮือนกันตอนเช้า
เขาอันนี้คือเพื่อนเด็ก
ตอนเช้านะจะบ่ทันเนาะ ตอนเช้าบ่ทันเนาะเครื่องของรถ คือนี่ก็
แม่นแบบให้มันแห้งอะนะ
เป็นว่า
แป๊บเดียวแล้ว
มื้อแลงนี่ไปมื้อแลงจะกระซักอยู่
แดด
ปั่นเอามันบ่คุบ่
บ่ได้
ใช่
เขาบ่ได้ปั่นแม่นบ่เออ
บอ
สักมือ
ผู้ที่ไปเบิร์ด
คันปั่นแห้งแล้วได้บ่
บ่ได้คือเก่า
ปั่นแห้งมันก็จะ
พอดีแล้วลูกปลาหอเบิด
เอาใส่สีขาวก็พอแล้วใส่สีขาวเลยกับไปนะ
นี่แหละงาม
สินสินฟ้าฝ่ายเลยสินอีเมะเลย
ใส่ของ
เดี๋ยวเอ้ยงามอยู่บ่
เอามาใส่ก็ได้สินไหม
สินเจ้ามีแล้ว
ถ้าอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
มือเราจะโมง
มืออื่นเศร้าอะแหละแต่เปิดหาจากโมง
เช้าจักโมง
ว่าเอ้ยผมเปิดหาแปดโมง
ป้าเราเปิดหาแปดโมงเขาไปประมาณ
ก็ส่ำแปดโมงหั้นแหละ
ก็ส่ำนั้นสิไปส่ำน่ะ
เดี๋ยวเราไปแต่ดึก
คันไปแต่เด็กก็ไปขึ้นเฮือนมันเท่านั้นแหละมันออกไปแห่
ไปแฮ สิไปแห่นำเขาซะบ่
นั่นแหละ
มันออกไปแห่ มันบอก
น่ะ
ไปแห่ก็สิไปแต่เลิกพู้หาโมงพู้
ให้มาเมิด
แห่ค่ะ
เออ
โอ้ไปรถแห่จะบ่แห่แล้ว
<laughs>
ไปผู้ชายจังว่าเฮาแต่งตัว
เออให้เอสซียังไปเท้าเขาไป
เฮาไปหา
เออ
น้ำหลังบ่
เนาะไปน้ำลังเนาะ
คือสิอยากมีแต่เลิศๆเลยพวกนี้เบิ่ง
เขาสิไปน้ำลังเขาจะบอก
คำซีน้ำลายมันเสยหันใส่มันน่ะ
บ่มีแล้วกูคิดตัวนี้
เออ
เออ
ท่านอยู่ดอกเนาะตอนเช้าเนาะ
มาตลอดเด้อหาอันนี้เด้อ มักแห้งมี ไวไฟ นำ
เสียงามบ่
บอ
อือ
สุดงามเนาะไม่ค่ะก็งามอีก
แม่แม่ค้าก็งามสุกก็งามเว้ย
ตอนนี้เลยมือ
นี่สินงามเว้ย
แม่นได้บ่มื้ออื่นเฮามีบ่อนไปเอาเลย
เฮ้ย สินนี่เด้
เอาเบอร์ค่ะ
จะมีแล้วเนาะ
เบอร์
สีทำอีกแล้ว
นี่ซีนี่ขึ้นขนาดได้นี่
เบิ่งมาสิลองใส่
นี่สินนี่
ยังบ่เห็นนี่มีเฟซแต่อยู่
ขึ้นขนาดได้นี่
สมมติว่าเนาะ
ตะวัน
ก็มีแต่เอวใหญ่แท้
ไม่แต่สินงาม
มีจะขอนี่
เดี๋ยวตัวนี้งามบ่
สองไปเลยสองเดือ
เลยสมเบื่อ
แมน
เอาเอาเอาพื้นเอวหน่อยสุดบ่ฮะ
ตัวนี้เด้อ ตัวนี้
สิลองใส่เบิ่ง
แอลหน่อยสุด เหลือแต่สองตัว
ๆเออ ก็งามเว้ย
จับเบิ่งสิลอง
โอเคโอเคอาริตาลองก่อน
ลองแล้วปินมาพี่
ลองนะ ก้อย เขิน
เออ
เหลือแล้วสูง เดี๋ยวแบบนี้
หุ่นยาว
สีไม่ได้สียัง
<coughs>
โหเออโหค่ะ
เหลือให้นี่
อ้ายเขินมากเลยคิดถึงแม่ขึ้นมา
อย่าขึ้นนักนักเรียนสกอย
ข้างหน้าข่อย
คิดถึงแม่ขึ้นมาทันที
เปิดกล้องนี้เชียว
อย่าเคยเศร้าแหล่บรรณา
เปิดบ่ได้
โอ้ เศร้าแล้วบ้านนะ เขาใส่สินเคิร์ดเลยสิแหละ
เขาใส่สินแต้มพุ่น
ไม่ได้ไม่ได้เขาใส่สีขาวขายเขาอะไรดีแหละ
บ่
ตัวยาวมีบ่ เรือเป็นส
มาสิลองเสือ
สียาวๆนะ
ตัวยาวๆ
เนาะเสือไปเด้อ
ที่มีสมองตัวยาว
ใช้ไม่แน่อยู่บ่
อันนี้สุดแม่ได้นี่
น่าจะบ่มีเนาะ
บ่
เพราะว่าลิต้านี่เป็นไส้อ่าไส้ต่างประเทศ
อาริตามาติดตัวนี้ให้แน่นี่อาริตามาติดอันนี้กระดุมให้เนี่ย
สูงเลยฮะ เอากล่องเข้าไปได้บ่
วาย
มีแต่ไซส์สามสี่สาม
ให้บักซีเห็นคนเดียว
เออลองใส่ไซส์สามสี่สามหก
สามสี่สามหก
สามสี่สามหกเคินคือเก่า
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เขินคือเก้านะ เนี่ย
เหนื่อยสู้
คนนั้นทำแมนบ่มีลูกค้าสูงมาสมัย
เออ ผู้สูง
มาติดกระดุมให้แน่
ค่ะ เออเธอแป๊บหนึ่ง
มาติดให้แน่นี่ละ
มาสิพี่ให้
ได้แล้ว
อุ้ยสวยอ่ะสีชมพูเธอ สวย
บ่ได้ฉันบอก
เดี๋ยวเรามาเสือสอง
โอ้
งามเลยนี่
มันนุ่มใหญ่เว้ย แต่ว่ามีแต่อันนี้นุ่ม
เจ้าก็ใส่ฟองน้ำหลายๆเลย
บ่บ่ใส่ก็ได้
ว้ายตัวงามแท้
แต่งงานเลยไปได้วะ
ว้า
เบิ่งบ่ สิเน็บใส่บัตร
กูอยากตุยสวงเลย
โอ้หักแล้วเนาะ
เนาะกินลาย
อวบ
หักเลยไม่ได้
ดีแล้วซีมันจอยเจ้าก็อวบ
บ่เสือนี่เขาบ่ให้ใส่เสื้อซอดเขาใส่เออเขาใส่ต้องใส่
บ่ แม่นข่อยต้องเอาเสื้อซ้อนออกเขาใส่มันปีด
เออ
โอเคนะคะ
โอเค
ได้อยู่บ่ตัวนี้
น่าน่ะเบิ่งค่ะ
ได้
ถ้าโอเค
จะเบิ่งนี่
มาแกะออกให้ในที่
เอาก็ยามันนะ โอ้อาหารเช้าชินนี่สบายเนาะผู้หญิงเนาะ เออ
อ้าวก็จะเอาไงบัดนี้
โบ
เอาเลือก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 เด้เจเดือน
อ๋อขอเพิ่งออกเด้อ
เจเดือนกับน้ำฝน
ไฮ
อ้าว
อ้าว
จ้ะ
อ้าว
อะไร
ก็มาเลือกเสื้อคือกันวันนี้
แม่นแล้ว
ว้าน้ำฝนสบายด
บ่ได้
ี
บ่ได้นัดด้วยนี่
ดอก
ไม่ได้นัดมาเลยเนาะ
ป้า มันต้องได้
เขาเมาอะไร
บ่มีเสือนุ่งมีแต่สินบ่มีเสือ
บ่มีหยังเลยเราสิเก็บไปสักมื้ออื่นพุ่น
บ่ทันได้นัดเด้
มาเจอน้ำฝนแล้วบ่เห็นดนแล้วเว้ย
จองไว้ บ่เฮาจองไว้ก็ได้
ใส่สุดเจ้า
จองไว้ก็เราเปิดห้านแปดโมง
สินลืมถือมา เปิดอ่านแปดโมง
มาเอาแต่เสื้อบ่นี่
งานทำ เจ้า
เออ
เผื่อไปแห่บ่
ยัง กำลังเบิ่ง
สี่
ซื้อแล้วหนักก่อน
เจ้ายัง
เออเขาจะเห็นจะสิค่ะ ขออนุญาต อ้าวเบิ่งกันเด้อ
คอยหากระพับกี้นี่นับโลด
เด้อเบิ่งนำกันเด้อ
เลือกโลดพับเมื่อกี้นี่หนึ่ง
จะสิใช้สีไหน
เขาสิใส่สีขาว
คอยกระปักไม่เมื่อยหนึ่งนับโลด
ขาวกับบัวอ่อน นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
สามสอง
เธอเลือกตัวใดน้อย
จะใส่ได้ว่าสามสอง
เธอเลือกตัวใดน้อย
จักคือกัน
ใส่ตัวคนที่จองไว้
นี่
นี่ตัวนี้ก็งาม
นี่ก็งามอันตะ บ่สอบบ่
ผู้หญิงนี่ต้องหาสุดยากเนาะ ผู้ชายใส่หยังก็ใส่
เอาห่านที่ว่าเจ้าสิไปไปเบิ่งแหละ
เนี่ย
ตัวนั้นได้สันเนาะ
หาตัวนั้นจะบ่หลายเครื่องบ่หลาย
ตัวนี้ตัวนี้มันอัปเดตใหม่ตลอดเนาะ มันทันสมัย เด้อสิยืนให้เบิ่งจะได้สีหยัง
ตัวชีบอกได้สีขาวอันตะ
สิยืนให้
ชิ้นสิบเอ็ดพื้นเดียว
สีบัว
บ่ขาวส่งแบบบ่ล่ะ
บัวนี้ เออเอา
โซ่มัน
เออใส่ใส่หยัง
เลือก เลือกกันหลายๆ
ใส่สอง
สามสอง
บอกเขาก็สักเขาสิเอาไปสักได้นี่นะ
บ่เขาทันซา
เบิ่งจนพ่อเราจะเอาไปสักเบิ่งจะสักมันจะสัก
เขานุ่งมาเถอะว่าเนาะ เอา
ให้คุ้มเด้โหดดิเนาะ
มันนั่นนี่
เดี๋ยวว่า
เขาติดเดจะจะกอดจะเอียงกันเออ
เมาเนาะ เฮียขี้แหะ
ไปเบิ่งนี่ไปเบิ่งนี่
ลองพื้นนี่
ร้อย
ผู้ใดมีขี้เต่าก็กุ้มกุ้มแล้วแหละ
การแล้วเราจึงว่าต้องไปเสพน้ำยาของมันมีกลิ่นเด้
นี่งานนี่อู้เบอร์อย่างนี้ ตามซองอลิตาจะบ่มักบ่เออ
เธอจองเขาสิจองนะเธอจองตัวนั้นนะ
นี่จะบ่มักบ่ ลองใส่เบิ่งค่ะ
ตอนนี้เมนเฮาสิได้ออกจากห้างก่อนเนาะเพราะว่าเครื่องยังบ่ทันเข้าอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วว่าน่าจะเข้ามาใหม่ตัวที่ว่าเอาไปสักมีแต่ตัวงามแต่ตัวที่ว่ายังบ่ทันสักนี่ สิสักมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเฮาย้านบ่ทัน
ถ้ามาบอกว่าเนี่ยทันอยู่เนาะ
ส่งบางเทื่อก็สิได้ไปตอนเช้าพร้อมไอ้ผึ่งดี แต่งหน้าจะแต่งเองบ่ซะ
ว่าสิไปหาเอ้ยเบย
เอเบอรี่
จากกัน ไปนำบ่
เท่าไดละเอาแต่งหน้า
ยังบ่ฮู้แต่ว่าเฮาบ่เอาบ่แพงดอก
เออ เจดอนว่าว่าแต่งหน้าแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบพันกีบ
มา
เราสิแต่งหน้าค่ะ
ก็ซ้ำนั่นแหละเฮาบ่ได้แต่งเขีย
บอก พอแต่งเดือนเถื่อนนะพ่อ
แต่งเองก็ได้ว่าเอาดีนี่
ประมาณสองแสนปลายเออ
จะก็แต่งได้อยู่ เนี่ยเลย
เขาสิออกไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปหาเห็ดเล็บเนาะเบิ่งเล็บอลิตาสภาพไม่ไหวแล้ว
เจ้ายังเชียร์เลบิก
นี่ จะไปใส่ต่อ เออเขาก็ถ่ายคลิปโตเจ้าจะไปซื้อเครื่อง โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาใหม่ กำลังสิออกไป
ยังบ่ทันไปใช่เรากลับมาเลย
พอดีมาปึ๊บ นี่ แต่ละคนกาซองหาหารสองสุด นี่วันนี้เฮาก็ได้ก่อน
เดี๋ยวเขาออกไปเนาะ โทรบอกเลย
อ่าพอดี
เดี๋ยวเขาออกไปมา ดีเด้อ
ดี
พอดีงาม
เดี๋ยวหาเราแกะออกมาเบิ่งก่อน
ใครก็มาเสาผู้หญิงเขาเสาเอาเนาะ
โทรบอกไหม มีสาวโทรบอกอันนั้นไหมใครเกาะ เอ้ยเจดอนซื้อยังเกาะ
เดือน
ไอเดือน บอกไอเดือนกับน้ำฝนดิผู้ที่เครื่องเขา
เออ
แล้วก็ออกไปเมื่อกี้นี่
เด้ อาริตาท่านอยู่ตอนแรกหกโมง
ฮะ ทัน
แล้วเดี๋ยวไปซักทางนี้ท่านอยู่ ไม่เหลือ
เออทันไหนปะ
นะ
เลยแต่เราออกก่อนเลยเนาะ
ไปเบิ่งทาลิตาเลือกเครื่องก่อนว่าสิเอาสุดใดเนาะ
แล้วก็มีมีขาวตก
ตอนนี้แมนเฮาได้สุดแล้วนี่ก็คือสุดเฮา แทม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 
โอ้สบายดีแม่ป้า
ทะเล
บออ่ลิตาว่าว่าคนเฒ่า
คือผู้เฒานี่ซีนี่
บ่ได้เฒ่าได้นี่
ซีนี่คือผู้เฒ่าทุกคน
มันงามแต่สิ้นนะที่เขินน้อยเดียวหนึ่งอย่ามัน
บ่ไดีน้อยเคินเฮง
บอมันก็ซ้ำนี่แหละ โอเคแล้ว
อลิตาไว้
ค่าเช่าเท่าไหร่นี่
อลิตาสาวมาเนาะเสือนี่จะเป็นไซส์สามสิบ หน่อยสำได้ใส่สามสิบเสือนี่อ้าวบอกก่อน
บอ
ใส่สามสิบสิ้นกะใส่เอสความหมายว่าสุดนี้สุดใส่เอสนะ แล้วอลิตาใส่แล้วมันก็เลยเคิร์ฟเพราะอลิตาเป็นคนสูงเนี่ย ค่าเสาเนี่ยก็คือเสื้อแสนหาสินแสนหนึ่งรวมกันเป็นสองแสนหาแต่ว่าค่ามัดจำห้านเพิ่นจะมีอ่า
ค่าเช่าสูท ค่ามัดจำ
ข้อกำหนดมาว่าลูกค้าจะมัดจำแบบใดระหว่างหนึ่งเงินมัดจำสองบัตรสปอร์ตสามบัตรประจำตัวสี่หนังสือรถก็ได้ เออบัตรอัน
สมมุติว่าประเทศไทยอันเช่าได้แม่นบ่
ได้
ได้
ได้แต่ว่าต้องเอาบัตรพาสปอร์ตจำแต่ก็ไปถ่ายรูปมีหยังมาก็ได้เนาะ
ขอแต่เอาพาสปอร์ต
แต่ว่าของอลิตาเลือกเป็นอ่าเอาเงินจำเนาะค่ามาจำเพิ่นก็เลยไหลเป็นแบบค่าสุดเลยทั้งเบิดเลยก็คือ
หนึ่งล้าน
ใน เฉพาะเฉพาะมาจำหันหนึ่งล้านสามแสนแล้วก็ค่าสุดต่างหากสองแสนห้าก็รวมเป็นหนึ่งล้านห้าแสนห้าสิบแต่ว่ามือที่อลิตาเสาแล้วแล้วเอาไปส่งห้านนะห้านเพิ่นก็จะโอนกลับคืนล้านสามเนาะแล้วก็เหลือสองแสนห้าสิบในแม่นก็ค่าเสาสุด
รวมในตัวอลิตาอันนี้ก็คือสามพันบาท สามพันบาทเนาะ เฮ้ย
เอาส่วนไปเตะบาน
หมูมาชวนไปเตะบ้านเลยอ้าวปิดคลิป
อ่ะทุกคนลิตาก็จะไปหาซาคมเห็ดเล็บก่อน
ฝากทุกคนกดไลค์
ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อมื้ออื่นมาเบิ่งกันว่าจะมี
มีภายในมา
สาวลาวมาแต่ไซเน่ผู้บ่าวผู้สาวมาแต่ไซเน่เนาะแต่ว่าเรานัดเจอกันแล้วเนาะกับน้องน้ำฝนยิ้มหวานส่วนว่าเพิ่นจะมาถ่ายคลิปร่วมกัน โอเคบ๊ายบายฝากเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อ เอาไปนอกคุณ
เอามา
เอาหยัง
เงิน
เอาดีๆขอดี
ขอในเงิน
เอาว่าเห็ดอันต้นอาหักหน่อย
ขอเงินแน่
ที่หัก
ที่ห้า
เอาเท่าใด
สองแสน
มีแสนหนึ่งอ่ะ
แสนหนึ่งก็เอา
เอาไปซื้อน้ำกินสิพัน
ในตู้คอยเต้นบูมีเงินเลยทุกคนนะ คอย คอยหาสังอาพับแห้งหัน
เอาผับหยังก็เจ้าเก็บไว้ให้เฮาบ่เลย
พับพับเงิน พอก็เก็บไว้น้ำเจ้า
เดี๋ยวอยากได้ก็ขอเอา
เอ
อยากได้เท่าใดเจ้าขอเฮาก็ให้
อ คอยคอยสงสัยคือได้แสนหนึ่ง
เอาก็เจ้าไปเตะบ้านซื้อเอายังไปหลายเธอจะไปเลี้ยงเบี้ยผู้สาวน้อยบ่ค่าเดินเท่าใดจะจ่ายผู้เดียวบ่
ค่าเดินค่าเดินค่าเดิน โอ้สองแสนปลาย
จะจ่ายผู้เดียวบ่หรือมีหมู่จ่ายนำ
แล้วเครื่องนึงคอยออก
อืมครึ่งหนึงก็ได้ได้แสนหนึ่งอีกสิบพันกับค่าน้ำ
โอ้ เออเอา โอเค ได้สำเร็จกับหัวบุญมือไป เกิบเกิบปลดล็อกนะ